เชฟกระทะหัวอีกเช่นเคยครับแต่ว่ามื้อนี้ลูกสาวมาจากกรุงเทพสิเฮ็ดแนวกินสู่ลูกสาวกินซะเด้ว่าอยากกินผัดแตงอีลายนางเอาบักแตงมาให้พ่อได้ลูก มาบัดนี้ ถ้าบักแตงก่อนลูกสาวไปเก็บบักแตงอยู่บอกให้ล่างร้อนๆมาจากกรุงเทพไปไหม อันดับแรกก็สิใส่น้ำมันหมูลงไปก่อน ใส่น้ำมันหมูลงไปก่อนเอาไม่ยังหรอบัดนี้โอ้ย หมดไม่ยังซะเนาะ ทางยางก็คือมีอยู่ หมดไม่ยัง บอกไปเก็บบักแตง โอ้เหงือดคนเด้ เหงือดเหงือดเหงือด ล่างบ่ล่ะนี่
ล้างแล้ว
ล่างไป
ล้างแล้วนี่กินนะ
เอาสิไปเจ้ากินแหม่ โอ้
สูบบุหรี่สูบไปก็ไรค่ะ ดื่มสุราดื่มไปก็ไรผล
เอออะ
การพนันเล่นไปก็ยากจน ก็เป็นคนคนละเลิกจะเบิกบาน
<laughs> อันดับแรกอะกระเทียมก่อน <laughs> นั่งลงทีละ
อืมนั่งลง
พอจะเฮ็ดสุกินมานี่
นั่งลง
ใส่กระเทียมก่อนมื้อนี้ได้เขียงมาใหม่
อืม
เห็นเขียงอีพอบ่นี่
อืม
สมัยแต่อยู่โรงแรมพุ่นนี่เฮ็ดงานอยู่โรงแรมอยู่กรุงเทพพุ่นนะ
บ่ โรงแรมหยัง
อยู่ประเทศเกาหลีพุ่นแล้วอินซอนพุ่นแล้ว
เฮ้ย
อยู่อินซอนพุ่นแล้ว
ไปไปได้
ใส่กระเทียมลงไป
ขี่เครื่องบินไปทั้งทีอย่างไป
ตีจักรยาน
โอ้
กระเทียมลงไปมื้อนี้พ่อสิผัดไข่ใส่บักแตงเด้เอาเพียงเจียงบ่หลัง
บ่ ฮะ
เพียงเจียงบ่หลังมาดีๆ
ล้างแล้วบ่ได้เซ็ต
เออลูกเนาะ
ใหม่แล้ว
ตอกไข่ โอ้
อืม
มาแต่ โอ้
อืม อืม
กระเด็น
อืม
มาแต่ เชฟที่แท้จริง
อืม
ใส่มือเดียวได้ลูก
บ่
เบิ่งไว้เด้อนี่
ค่อยๆอะไรค่ะ
สูตรอยู่โรงแรมเอาผัดไข่ใส่บักแตงไหม
ที่เฮ็ดหยัง โอ้ โอ้กระเทียมใหม่ กระเทียมใหม่แล้ว
มันบ่ได้ไหมมันกรอบมันเกรียม
หืม
มันเกรียม
บ่
อืม บ่ได้ไหม
อ๋อ
ต้องออกลีลาเดี๋ยวมันจังสิแซ่บ
บ่
เออ
อืม
คือคอ
อืม เฮ็ดเป็นบ่
เป็นภาษาผัดไข่ใส่บักแตง เอาบักแตงมาที่หั่นบักแตงมากสิ้นใหญ่ให้สิ้นน้อย
หืม
สิ้นใหญ่ให้สิ้นน้อย
กินมากินน้อยก็ได้
ตัดตัดจังสิเลย
อืม
นี่
รางวัลค่ะ
อ๋อ
รางวัลจ้าแม่รางวัลจ้า
อืม
เจรางวัลจ้า พักกันยังกินเนาะ
ทำว่าหยังอืม
ถ่ายคลิปอยู่
เอา
ถ่ายคลิปอยู่ไหน
ขอโทษกับว่าโหไปเห็นคนก่อนได้ยังมา
เอา รางวัลหยัง
อันรางวัลที่หนึ่งจ้าเอามาจ้า
เอาอยู่บ่เบิ่งดู
นั่งถ่าก่อน
เอานางถ่า
อุ้ยไปตาแซ่บแต่กินแล้วแม่เปียง
นั่งถ่า เออนั่งถ่า
เอานาง
บ่ได้กินเขาอยู่
นั่งถ่า
เอานาง
นั่งถ่าก่อน
เอาเอานั่งนั่ง
ถ่ายคลิปอยู่
ถ่ายคลิป
เอาลูกสาวเจ้าคือผู้ดีแท้
ผู้หญิงต้องมาจากกรุงเทพใหม่ๆอย่ามาทั้งพี่อีกมันเที่ยงเที่ยงเชฟแต่ว่าจักพี่
เอาเจ๊ เอา
อืม
เราเป็นตะกี้หลาย
จะเอิ้นไผจะเอิ้นไผเก้บ้างหัน
อืม
เออลูกสาวเจ้า
สิว่ามันเอิ้นข่อยข่อยเป็นเชฟเด้นี่
หน้าเจ้าคือลูกคนดังเนาะ เออหน้าเราเป็นคือคนดังนี่ล่ะ
คือไผ
คือเจ๊หยังดอกดังๆกันแหม่แล้วร้องเพลงกันแหม่
ร้องเพลงหยัง
ร้องเพลงหากบ่มีอ้าย
หาบ่มีอ้าย
เอา
คือเก่า
เบิดตะเว้ากับร้องขึ้นรวดเนาะ
ใจเหงาก็เริ่มไหวหวั่น
ลูกเจ้ากินปวกบ่อันเท่าพ่อ
ไม่ได้กินปวก
ชีวิตขาดคนร่วมฝัน
ก็แต่อยากหัวแต่ เอาอีหยัง
โอ้ ย
เดี๋ยวเอาบ่
อืมง้อไว้เขาแจกหยังโอ้
กูว่ามันมันเสีย
ว่ามันเป็นบาทั้งผัวทั้งลูก
ย
พอลืมมันจะ
กันเนาะบัดนี้
อืม
เป็นบ้าเจ้าว่าไปทั่วติดทั่วแดนแต่
บา
ข่อยข่อยทายคอนเทนต์
เด้โอ้ยมาพอแล้วกินพอดีเลย
อืม
เชฟกระทะฮ้างเจ้าบริจาคบอกเชฟกระทะฮ้าง
คอนเทนต์มากคอนเทนต์
เอาเคยเห็นแต่ในโทรศัพท์แล้ว
อีหลามักตอนยังไงบอก
อืมเดี๋ยวจะรถ
ลูกเจ้าไปตะกินโฟมนะพอ
อืม
ไม่ค่ะอย่างมาถ่วงคนมาถ่วงลูกกูแต่ตู่อยู่น้ำกันมาจากมาจากปีตู่ก็บ่เคยถ่วงลูกตู่ว่าตู่ลูกผู้หายเด้
อืม ห่วงยี่ผี เนาะ อืม เนาะหยอกบ่
เป็นตาหน่ายเนาะ
จะหยอกบ่
เจ้าคือกล้าหยอก
อืม
ก็หยอกแล้วเนาะ
อุ้ย
อืม
นี่ล่ะเบิ้งไว้แม่มันงามสำไดลูกมันก็กันล่ะ
ให้ข่อยหัวซะเด้อเด้อ
บ่หยอกเบิ่งแล้วบ่หยอกเบิ่งแล้วกูจิอำเอาอ่ะ
ได้น้ำก่อน
เอา
กูอำอืม
เจ้าเฮ็ดให้ลูกสาวเจ้ากินซะเด้อ
อืม
แล้วสิยุกินน้ำข่อยบ่
บ่บ่ข่อยโอ้ยข่อยเกรงใจกินซะให้ลูกสาวเจ้ากินซะ
อยู่กินก่อนเดี๋ยวสิซื้ออยู่
น้ำปลา
ฮะ
น้ำปลา
อืม
โอ้ย
โอ้ผมใจตาข่อย
อืม
นั่งอยู่ซื่อๆมาขายลอตเตอรี่ห้าสิบแปดอย่างเงี้
อีหยังหั่น
ข่อยเห็นคนข่อยก็
ยซีอิ๊วดำ
เอาซีอิ๊วดำมันคือสีโอ้ยอีหยังนั่นซีอิ๊วดำบ่นั่น
แวะมาซื่อๆ โอ้ ลูกเจ้าคือสอบเป็นแท้
เอาเขาใส่ผัดอันนี้เขาใส่ซีอิ๊วดำอยู่บ่
ใจตัว
เอา
ให้มันเป็นสีสดใส
เจ้ากล้าหยอกลูกเจ้าบ่
ว้ากล้าแล้วเนาะอีหล่าอีอีน่ะ
อุ้ย เป็นตะไหลไห้แต่มื้อแลงข่อยกลับไป
อีหล่าก็เป็นตาฮักแท้เนาะ
อุ้ย
อีหล่า
อุ้ย
อีหล่าคือโดแค่
ไม่แล้ว
อืม
ข้าแต่หยอกกันเงินไหล
อีหล่าผู้งามเนาะเอ๊
โอ้ยข่อยคือคิดอยากข่อยสิ้ไหลไห้แท้เนาะ
โอ
ข่อยจับเนี่ย
เตาบี
เต่า
เตาบีแล้ว
เต่าห้าง
เตาห่างแล้วกระทะมันห่าง
ข่อยว่าคลิปนี่คอนเทนต์นี่เจ้าดังแท้ แตกปะนี่
อืม
เออ
ใส่แบบพริกหยวกอีกนะ
เออโอ้
อืม
เชฟดังตัวนี้แหม่
พริกหยวกใช่ไหม
ใส่ไปเลย
โอ้ โอ้เป็นตาแซ่บตัวละเนาะ
สุรสใส่ยัง
บอ
ใส่สุรสนะ
โอ้ยเจ้านั่งลงเนี่ยเจ้าอย่าสอคักหลาย
ใส่รสดีเจ๊ได้ยังสิว่าข่อยบ่
น้ำลายมันสิ
โอ้ยพอพอพอ
บ้ากล้าเบ้าเจ้ามันเจ้าอีหยัง
พอ
โอ้ย
พอแล้ว
ข่อยลืมเบิ่ง
ครอบครัวนี่จำพ่อลูกเรางาม
ลืมเบิ่ง
จำพ่อลูกเจ้างามเนาะ
บอกยายเอาจานมาให้ได้ล่ะคุณจานว่างยุดสักคุณลืมบอกจานมา
ใช่ใส่ละ
ยายอยู่นั่งอยู่เหินได้สีด่า
บ่
เอา
โอ๊ย
บ่ทันได้พ่ออยู่บ่
ลืม
โอ้ย
ลืมครับ เอาละบางที่ร้อยมันสุกลองเพลงให้พอฟังได้ล่ะ
โอ้
เอาเพลงมันมู
สุบรีสุบไปก็ได้ค่ะเอาบ่แมน
ร้องเพลง
ร้องเพลงให้ฟังแหน่ลูกเจ้าร้องเพลงเป็นติ
ลองแพ่งบอก
ร้องเป็นแล้วเนาะเป็น
ถือ
ป๊า
นักร้อง
ไว้
ด
นักร้องออกเทปคนได้นี่
อืมถือไว้
ติ
ออกเทป
เอา
แบ่งคนละจาน
นักร้องออกเทป
โอ้
ฮะ
ว่าแต่ก็ร้องคู่กับพ่อให้เราฟังได้ไหมค่ะเราอยากฟัง
เอาลองร้องให้ฟังแหน่เป็นตาเจ้าเป็นตาเสียงดีเนาะ
เออเนาะ
โทรหาคนดีที่อยู่บ้านเรา
เออ
ด้วยเบอร์โทรเก่า
ยายมาฟังเพลง
น้องสาวยังจำได้ไหม
เบอร์โทรเครื่องนี้
โอ้
ช่องเขียด
เฮ็ดอีหยังนี่
เอพีที่ดีเทือน
ต้องภาษาสูตรเก่าคุณบอก
แต่ว่าสอใดล่ะ
ยุคสองศูนย์โอบแมนยุคแปดศูนย์อหย่างนั่น
น้ำมันหอย
ทำมันหอยใจลายบอก
ลูกบ้านนี่สอดีดี
โอ้ยอย่าใส่ลายลาย
คอยกับฟันอยู่ได้มาเลขออกจะมิยังตัวใด
พอ
หลายโตอยู่เด้โอ้ยกะกำลังสิได้ขายเลขที่ฟ้าวเอิ้นเนาะ
พอแล้ว โอ้ยเข้มอู้ยคือเข้มแท้
บอกเข้มดอกย่ามันเข้มสิบอก
อืม
เนี่ยเจ้ากินอยู่บ่
อุ้ย
โอ้ อุ้ย อัน
ซื้อว่ากินให้กูเลย
พ่อพ่อ เดี๋ยวข่อยไปขายลอตเตอรี่ต่อก่อนเด้อข่อยสิไปกินก๋วยเตี๋ยวร้านข้างหน้าดอก
เอา
อันให้ลูกสาวเจ้ากินซะกินซะข่อยอันกินแล้ว
อยู่กินก่อน อยู่กิน กินซื้อลอตเตอรี่อยู่
กำลังแล้วเดี๋ยวนะ
เอาข่อยกินมาเดี๋ยวข่อยจะไปกินข้างหน้า
เออไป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 ใส่กันไป
โอ้ย
ไปแม่
คือเอากินให้แซ่บๆเด้อ
แม่ก็สิไปพร้อมคุณมึงเด้อ
มาเด้อแม่มาเด้อไปกินก๋วยเตี๋ยวดอกมา
เอาน่ะจานคันบ่พอนั่นเอา
หืม
ถือไปอีนี่
โอ้ยเอานี่มันฮ้อนเอาตอนนั้น
บอก
แม่ สิเลือกให้ตะกวนฮ้อนต้นนี้
เอามึงมาด่าพ่อมึงบ่พ่อมึงคักๆเลยนี่
เอา
แซ่บเป็นตาหนาย
โอ้ย
แซ่บ
โอ้ย
กินมานี่นั่งลง
หืม
นั่งลงกิน
ฮะ
นั่งลงเดี๋ยวพ่อสิเมียนอันนี้
อย่าเพิ่งมามือบ้านบอมือบ้านมึงตัวกูกินแล้วมื้อนี้มึงกินเองเลยพ่ออ่ากูฮ้อนกู
มึงกินไหม
กิน เฮ็ดเจ้าก็กิน
มึงอยากบ่แม่นบ่
บอมือบ้านกูกินแล้ว มือบ้านกูนี่กูไปกูไรกินก๋วยเตี๋ยวแล้วก่อนกูมา
มึงอยากแหมกูบ่กิน
บอละกิน
มึงก็มาบอกบทกูเนี่ย
หืมบอแล้ว
กูได้กิน
มือบ้านมันยังเสื้อไผ่กูเนาะ
กูได้กินเตะ
เอาเออ เอา กิน กินลงไปอุ้ยกระเป๋ากูเหียกระเป๋าหลุยกูหลุยปุดเลย
คือมาบอกบทกูเนี่ย
ฮะ บ่แล้ว
กูได้กินบ่
อืมไปกิน ไปหาแตงโมคนชีวิต เที่ยวคาราโอเกะ
มากินหัวปอดไปแล้ว นี่ออกหลอด